เดินทางสู่ก้นบึ้งของหัวใจไปกับท่านโกเอนกา การเดินทางไกลแต่ไม่อยากหลง จำเป็นต้องมีไกด์ฉันใด การเดินทางกลับสู่ภายใน ซึ่งเป็นทางที่ไม่คุ้นเคย ก็ควรมีผู้นำทางฉันนั้น และผู้นำทางที่ดีที่สุดของโลกคนหนึ่ง ก็คือท่านโกเอนกา ผู้ซึ่งสามารถนำทางให้คนนับแสนนับล้าน เดินทางกลับสู่ใจของตนเองได้ ท่านโกเอนกามีชื่อเดิมว่า สัตยานารยันโกเอนกา ท่านเป็นชาวอินเดียที่ถือกำเนิดในเมืองมันดาเลย์ประเทศพม่า ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ครอบครัวของท่านมีฐานะมั่งคั่งจากการทำธุรกิจหลายประเภท มิสเตอร์โกเอนกาได้รับช่วงธุรกิจต่อจากครอบครัว และประสบความสำเร็จอย่างสูง เขาได้รับเลือกตั้งให้เป็นประธานหอการค้าของเมืองย่างกุ้ง วงเล็บ ชื่อเมืองหลวงเดิมของพม่า ขณะอายุ สามสิบ ปี และเป็นผู้นำทางสังคมที่ได้รับการยกย่องอย่างยิ่ง จะว่าไปแล้วนักธุรกิจหนุ่มผู้นี้น่าจะเข้าเส้นชัยของชีวิตตั้งแต่ตอนนั้น ทว่าใจของเขากลับเต็มไปด้วยความทุกข์และไกลห่างจากความสันติสุขมาก เพราะเขาป่วยเป็นโรคเครียดและไมเกรนชนิดรุนแรงที่สุด คือมีอาการปวดศีรษะจนถึงขั้นขยับตัวไม่ได้ แม้แต่แพทย์ที่เก่งกาจระดับโลกก็ไม่สามารถรักษาให้หายได้ มิสเตอร์โกเอนกาจำต้องกลายเป็นคนติดยาแก้ปวด มีสุขภาพทรุดโทรม อารมณ์แปรปรวน และมักสร้างความทุกข์ทรมานให้คนใกล้ชิดเสมอ ในช่วงเวลานี้เองที่เขาได้พบกับอาจารย์อูบาคิน อดีตอธิบดีกรมบัญชีกลาง และวิปัสสนาจารย์ผู้มีชื่อเสียงของพม่า ครั้งแรกที่พบกัน มิสเตอร์โกเอนกายังไม่ได้ตกลงปลงใจว่าจะเข้าร่วมพิธีปฏิบัติวิปัสสนากับอาจารย์ท่านนี้หรือไม่ ทว่าหลังจากคุยกันเพียงไม่กี่นาที เขาก็รู้สึกประทับใจมาก เพราะอาจารย์อูบาคินไม่ได้สอนเรื่องที่ซับซ้อนหรือมหัศจรรย์แต่อย่างใด แต่ท่านสอนเรื่องศีล ซึ่งตรงกับหลักศีลธรรมของชาวโลกอยู่แล้ว กับเรื่องสมาธิ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อมนุษย์ทุกผู้ทุกนาม นอกจากเรื่องนี้แล้ว อาจารย์อุบาคินยังกล่าวถึงหัวใจของสิ่งที่ท่านจะสอนด้วยว่า การเรียนสมาธิเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถทำให้จิตใจใสสะอาดขึ้นได้ เพราะมันเป็นแค่การชำระความสกปรกที่ผิวหน้าเท่านั้น ลึกๆแล้วใจเรามีความซับซ้อน มีรูปแบบ และไม่อาจหยั่งถึงได้ด้วยสมาธิเท่านั้น ผมจึงสอนให้คุณเดินทางไปสู่ก้นบึ้งของใจ ซึ่งเป็นจุดตั้งต้นของการชำระล้างจิตใจที่แท้จริง เพราะใจนั่นเองคือที่เก็บกักความทุกข์ เราต้องไปให้ถึงตรงนั้น จึงจะสามารถทำให้ใจเราใสสะอาดได้ ผมจะสอนคุณเพียงสามสิ่งคือ ศีล สมาธิ และปัญญา ไม่มีอะไรอื่นนอกจากนี้ ด้วยความประทับใจในคำตอบของอาจารย์อูบาคิน มิสเตอร์โกเอนกาจึงเข้าร่วมปฏิบัติธรรมหลักสูตรเบื้องต้น สิบ วันกับท่านทันที แม้การวิปัสสนาจะไม่มีจุดประสงค์เพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บ แต่เขาก็หายขาดจากโรคเครียดและไมเกรนได้ หลังจากนั้นเขาก็เข้าร่วมอบรมอย่างต่อเนื่องมาถึง สิบสี่ ปี และได้รับความไว้วางใจจากอาจารย์เป็นอย่างสูง ถึงตอนนี้ผู้คนไม่ได้รู้จักเขาในฐานะนักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จ มากเท่ากับการเป็นวิปัสสนาจารย์ผู้ควรค่าแก่การเคารพนับถือ และเรียกท่านว่าอาจารย์โกเอนกาหรือท่านโกเอนกาตั้งแต่นั้นมา การเดินทางจะรื่นรมและราบรื่น เมื่อมีเพื่อนคู่ใจฉันใด การปฏิบัติวิปัสสนาจะสำเร็จและงอกงามก็ต่อเมื่อมีกัลยาณมิตรร่วมทางด้วยฉันนั้น ท่านโกเอนกาจึงไม่ได้หันหน้าเข้าทางธรรมเพียงคนเดียว แต่ท่านได้ชวนภรรยาและสมาชิกในครอบครัวให้มาร่วมปฏิบัติวิปัสสนาด้วย ภรรยาของท่านโกเอนกาเป็นศิษย์เอกที่อาจารย์อุบาคินไว้วางใจให้เป็นผู้ช่วยสอน และเป็นผู้สนับสนุนคนสำคัญของท่านโกเอนกา คนทั่วไปเรียกภรรยาของท่านว่ามาตาจิ แปลว่าคุณแม่ผู้น่าเคารพนับถือ ครั้นถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า อาจารย์อุบาคินก็ได้มอบหมายให้ท่านโกเอนกาเดินทางกลับไปยังประเทศอินเดีย เพื่อก่อตั้งศูนย์วิปัสสนากรรมฐานขึ้นที่นั่น ท่านโกเอนกาจึงย้ายครอบครัวไปอยู่ที่อินเดียและวางมือจากการทำธุรกิจ ท่านปล่อยให้ลูกชายทั้งหกคนรับช่วงต่อเพื่อทำงานทางธรรมอย่างเต็มตัว ท่านได้ก่อตั้งสถาบันวิปัสสนานานาชาติธรรมคีรีขึ้นเป็นแห่งแรกในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ จนถึงวันนี้ ศูนย์วิปัสสนากรรมฐานตามแนวทางของท่านโกเอนกา มากกว่า แปดสิบ แห่งกระจายอยู่ทุกทวีปทั่วโลก สอนโดยการเปิดวิดีโอและมีอาจารย์ผู้ช่วยสอนคอยให้คำแนะนำ วงเล็บ ประเทศไทยมีศูนย์ที่เปิดดำเนินการแล้ว หก แห่ง ติดตามรายละเอียดได้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดอท ธัมมะ ดอท โอ อาร์ จี คอร์สวิปัสสนากรรมฐานตามแนวของท่านโกเอนกามีจุดเด่นคือการดูเวทนาเป็นหลัก เริ่มแรกท่านจะให้ดูลมหายใจและเน้นการนั่งสมาธิ พอถึงวันที่สี่การฝึกจะเข้มข้นขึ้น เพราะหลักสูตรระบุให้ผู้ปฏิบัตินั่งสมาธิโดยไม่เปลี่ยนท่าเลยตลอดหนึ่งชั่วโมง และให้พิจารณาความเจ็บปวดหรือเวทนาที่เกิดขึ้นกับส่วนต่างๆของร่างกายโดยละเอียด เช่น เริ่มดูจากศีรษะ ไหล่ แขนท่อนบน ข้อศอก แขนท่อนล่าง ข้อมือ ฝ่ามือ นิ้วมือ ปลายนิ้ว ทำอย่างนี้ไปจนครบทุกส่วน พิจารณารอบแล้วรอบเล่า เพื่อกระตุ้นให้ความรู้สึกตัวว่องไวขึ้น การนั่งสมาธินานๆ ย่อมทำให้เกิดความทุกข์ทรมานแสนสาหัส ซึ่งท่านโกเอนกาได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่า ขณะที่เราปฏิบัติวิปัสสนาและเฝ้าดูลมหายใจ ใจก็จะเริ่มท่องเที่ยวไปในอดีตบ้าง ในอนาคตบ้าง เราจะสังเกตเห็นลมหายใจที่ไม่เป็นธรรมชาติ เช่น ลมอาจแรงขึ้นหรือเร็วขึ้นเล็กน้อย ครั้นเมื่อความบีบคั้นหรือความหมองมัวในใจสลายไป ลมหายใจก็จะกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง นั่นหมายความว่า ลมหายใจมีความเชื่อมโยงกับความคิดและจิตใจของเราอย่างใกล้ชิด หากฝึกดูลมหายใจแบบนี้ไปเรื่อยๆจนชำนาญ ก็จะทำให้ได้เรียนรู้ว่าอารมณ์ทุกชนิด เมื่อเกิดขึ้นแล้วสามารถสลายหายไปเอง โดยที่เราไม่ต้องทำอะไร และสิ่งที่ตามมาก็คือ เราจะมองเห็นความไม่แน่นอนของสรรพสิ่ง รู้ว่าความทุกข์และความสุขของคน ไม่ว่าจะเชื้อชาติใด ศาสนาใด หรือมีฐานะเช่นไร ก็ไม่แตกต่างกัน เมื่อนั้นความรู้สึกแบ่งแยกจะลดลง และจิตใจจะค่อยๆบริสุทธิ์ขึ้นตามลำดับ เส้นทางสู่จิตใจที่ใสสะอาดนี้มีชื่อว่า วิปัสสนา ซึ่งเป็นทางที่ท่านโกเอนกาได้เดินผ่านมาแล้ว และแน่นอนว่าเส้นทางสายนี้อาจไม่สามารถทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้เท่ากัน ทว่าก็เหมือนกับทุกๆเรื่องที่ผลลัพธ์ของการลงมือไม่ได้อยู่ที่ผู้นำทาง แต่ขึ้นอยู่กับผู้เดินทางต่างหาก
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks